ทุกท่าน
บังปะเนี่ย
ทุกท่านเป็นผู้ที่มีบุญ บุญมากบุญน้อย บุญต่างกัน มากน้อยอยู่ที่การสะสมสั่งสมไว้ การสะสมสั่งสมไว้นี่ก็เป็นทรัพย์ ทรัพย์เป็นอริยทรัพย์เป็นทิพทรัพย์เป็นทรัพย์ภายใน ถ้าเป็นบุญเป็นเรื่องของทรัพย์ภายใน ภายนอกก็เป็นเรื่องของ อามิสเป็นเรื่องของวัตถุเป็นเรื่องของสิ่งที่สะสมเพื่อความสะดวก ในการใช้สอย ในการดำเนินชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญลึกซึ้งก็คือทรัพย์ภายใน ความหมายคำว่าทรัพย์โดยการอธิบายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าเป็นเครื่องปลื้มใจนะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายนอกหรือทรัพย์ภายในละทีนี้เป็นเรื่องของเครื่องปลื้มใจ นะศึกษารายละเอียดดูได้ที่ปณิธานหลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดถึงเรื่องทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน มีความหมาย ดังเดียวกันคือความปลื้ม ปลื้มในสิ่งที่มีนะปลื้มในสิ่งที่เป็น เพราะฉะนั้น เราสั่งสมทรัพย์ไว้ เป็นบุญกุศลก็ย่อมได้ความปลื้มที่เป็นบุญกุศล บุญจึงเป็นชื่อของความสุข บุญจึงเป็นชื่อของความเย็นใจนะ ถ้าใจ มันมีความสุขคุณโยม มันก็จะเปล่ง รัศมีแห่งความสุขออกมาทางกาย ใจมันยิ้มก่อนโยมใจมันปลื้มก่อนใจมันมีสิ่งที่ดีงามเป็นกุศล เรียกว่ากุศลมูลนะ กุศลมูลคือต้นเหง้ารากเหง้าของกุศลทั้งปวงเกิดจากจิตจากใจเป็นทรัพย์ภายในเพราะนั้นเวลาที่เรายิ้มออกมาเนี่ย ไม่ต้องไป เสแสร้ง เป็นการยิ้มออกมาจากหัวใจนะยิ้มที่มีความสุขโดยที่ไม่มีใครสร้างให้ เราสร้างเองความสุขที่เกิดขึ้นภายในใจเพราะฉะนั้นทรัพย์ภายในเนี่ย ใครก็มอบให้ไม่ได้ อาจารย์เป็นผู้มอบให้บอกว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข จงสร้างความสุข แต่ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ได้เข้าใจเรื่องวิธีการสร้างความสุข ให้เป็นรากเหง้าให้เป็นกุศลมูลในใจของเราเนี่ยแสวงหาทั้งชีวิตบางครั้งบางที หาไม่เจอ ถ้าเราค้นหา ความสุขในใจของเรานะค้นหาใจของเราให้เจอความสุขบังเกิดขึ้นทรัพย์เกิดขึ้น ความดีงามความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้น ทุกแขนงเลยทีนี้ไม่ว่าการจะสมาธิมั่นคงสมาธิดี นะสมองดี นะร่างกายจิตใจดี บางทีเราต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะให้สมองออกกำลังนะบางทีเราต้องนั่งใช้สมอง นะอันนี้เป็นเรื่องของถ้าหากว่าใช้มากๆสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่มีความปลื้มหรือทรัพย์ภายในเนี่ยมันทำให้เราเครียด เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีที่จะมี สมาธินั่นแหละที่เขาแสวงหา meditation กันเพื่อที่จะให้เกิดความสุขภายในคือทรัพย์ภายในใครสะสมไว้มากก็จะเป็นทรัพย์อันมากแล้วก็เป็นสมบัติอันมากบางคนที่มา แสวงหาโอกาสเป็นเมืองแห่งโอกาสในอเมริกาบางครั้งบางที ค้นหาตนเองไม่เจอบัดนี้เรากำลังจะ ทำอะไรกันอยู่เรากำลังทำอะไรเรากำลังคิดอะไรกันอยู่นะ สุขภาพกายสุขภาพใจของเรานี่ก็สำคัญ มีคติอยู่ว่าเออเมื่อวันก่อนนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่าเออปีนี้หลวงพ่อเจ็ดสิบหกปีแล้ว เนี่ยถ้าหากว่าอยากจะให้อายุยืนอย่างเนี้ย ต้องเริ่มต้นจากวันนี้แล้วต้องวางแผนชีวิตให้ดีๆการอยู่การกินการขบเคี้ยวฉันอาหารต้องหาสิ่งที่มีคุณภาพต่อร่างกายนะ เป็นพวกผักพวกอะไรปันฉันกันไปเพื่อที่จะให้มันมีอะไรที่สิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ว่าบางคนนะไม่ได้แสวงหาวางแผนชีวิต มันก็อยู่ไกลอยู่นะถ้าพูดถึงวันนี้อายุเท่านี้จะไปถึงที่นั่นถ้าเราไม่ วางแผนชีวิตการกินการขบเคี้ยวเนี่ยบางทีมันก็ไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นไม่ประมาท บางทีเราต้อง มองดูว่าวิถีชีวิตของเราเป็นอย่างไรบางคนก็ดื่มก็เสพก็สูบมันก็ไม่ค่อยถูกต้องถ้าพูดถึงละได้วางได้เว้นได้หนีได้ให้ไกลจากเครื่องดองของเมานะสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีอาทิตย์ที่แล้วเสาร์ที่แล้วนี่หลวงพ่อให้ศีลอยู่ข้อนี้ทั้งสุราทั้งเมรัยทั้งมัชฌะเครื่องมึนเมาเครื่องดองของเมาเนี่ยถ้าหากว่ามันเข้าสู่ร่างกายมากไม่ค่อยเข้าท่าเพราะฉะนั้นวางแผนชีวิตให้ยืนยาวต้องดูแลสุขภาพพรรณนามัยการขบเคี้ยวการอยู่การกินให้ดีนะโอกาสนี้มอบทรัพย์ให้แก่ทุกท่านทุกคนขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองโดยทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอร่วมกล่าวนะโมตัสสะพร้อมกันสามครั้งนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนที่เคยร่วมการงานทั้งหลาย ขอจงได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ และขอน้อมจิตสวดแผ่เมตตาพร้อมกันนะคะ สัพเพสัปตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
ตั้งใจแผ่ส่วนบุญ รับพรจากพระสงฆ์ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา ชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง สังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยา อันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก วัณวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนัง โสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัม มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต ไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาบุญธรรมานุปัสสนาโดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์